สวัสดีค่ะ,สว,ส,คะสวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3มเกลอนวัตกรรมใหม่เวอร์แพนกับความสุขอันยั่งยืนประกอบไปด้วยครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคตสารทั้งชนิดน้ำและชนิดผง High Technology ที่สำคัญครับมาพร้อมกับนะครับปุ๋ยอินทรีย์ทางดิน ตราหญิงเกษตรวันนี้ครับเรามีแบรนด์แอมบาสเดอร์นะครับติดตามมาดูผลการทำงานของหญิงเกษตรซึ่งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์สำคัญครับของ r l d c l a s s Innovation วันนี้เธออยู่ที่นี่แล้วครับหญิงเกษตรครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครับและที่สำคัญครับบอกท่านตรงๆนะครับว่าที่แห่งนี้ครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของ3ามเกลือเวอร์พนเป็นระยะเวลา3ปีกว่าแล้วในสูตรดังเดิมวันนี้ครับเธออยู่ที่หมู่หนึ่ง บ้านท่าโสมตำบลท่าโสมอําเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเธอปลูกมังคุดครับ200กว่าต้นเธอบอกว่าโอ้โหสูตรเดิมก็ดีอยู่แล้วพอมาลองทดลองสูตรใหม่เมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็ตุลาคมปลายปลายเธอบอกว่าโอ้โหมันใช้ง่ายใช้แล้วละลายไวเห็นผลทันอกทันใจเหลือเกินเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและนี่ครับหญิงเกษตรเลยครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีค่ะโอกาสนี้ครับรายงานตัวสักนิดครับว่า เรามีชื่อเสียงอย่างไรครับผมสวัสดีค่ะชื่อประนอมนิยงการค่ะอยู่บ้านท่าสมตำบลท่าสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะมีชื่อเล่นไหมครับพี่หนิวค่ะพี่หนิวผมขออนุญาตเรียกว่า,าพี่หนิวนะครับได้ค่ะพี่หนิวครับในฐานะที่พี่หนิวเองเนี่ยเป็นคนที่เริ่มใช้ตั้งแต่3มเกลอถูกไหมครับตั้งแต่ดั้งเดิมมาเป็นระยะเวลาสปีตอนที่ใช้สูตรเดิมนั่นลักษณะของมังคุดเราเป็นยังไงครับก็วัดสวยแล้วนะครับ ให้ผลผลิตดีลูกก็สวยใบก็สวยค่ะอ๋อตอนนั้นนะค่ะนี่มังคุดของเรานี่อายุกี่ปีครับเนี่ยมีหลายระยะสามสิบมียี่สิบกว่ามีค่ะอ๋อมีตั้งแต่ยี่สิบไปถึงสามสิบกว่าค่ะนี่กี่ร้อยต้นกันครับที่พี่เหนียวดูแลเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าต้นสองร้อยกว่าต้นค่ะอายุขนาดนี้หมดเลยค่ะก็ใช้คู่หูสูตรดั้งเดิมมาตั้งแต่สามปีที่แล้วใช่ค่ะแล้วปัจจุบันเนี่ยหันมาใช้สูตรเรียกว่าอัปเกรดถูกไหมครับเป็นสูตรนวัตกรรมใหม่ ของสามเกลือค่ะผมถามก่อนว่าตอนที่เราใช้เวอร์แพนอะมิโนกับเวอร์แพนไคจตซานเนี่ยสูตรใหม่เนี่ยในบางคุดของเราเนี่ยเราเริ่มมาใช้เมื่อเดือนอะไรครับต้นเดือนสิงหาเนาะมาใช้เมื่อต้นเดือนสิงหาใช่ไหมครับพอเรามาใช้นะครับในชุดใหม่เนี่ยเรากท็ทำเหมือนเดิม,ห,ม,นดมหนึ่งซองใช่ค่ะหนึ่งขวดน้ำพันลิตระนะครับผมถามนิดหนึ่งว่าวิธีการผสมในการละลายตัวหรืออะไรเนี่ย มันง่ายอย่างไรบอกพี่น้องด้วยครับวิธีการผสมสูตรใหม่เนาะจะไขโตไซา์เหมือนเข้มข้นขึ้นแล้วก็ผงก็ละลายง่ายขึ้นเข้ากับตัวยาได้ไม่มีปัญหาทุกอย่างค่ะดีค่ะสูตรเก่าจะเป็นผงสีดำนะะแล้วก็จะละลายยากนิดนึงบางคนอาจจะใส่น้ำแล้วเขย่าข้างนอกก่อนหรือกวนข้างนอกก่อนแต่อัสูตรใหม่เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลละลายง่ายขึ้น คำว่าละลายง่ายขึ้น,นี่คือหมายความว่าเราแทบไม่ต้องมาเขย่าอะไรก่อนเลยใช่ใ,ชใส่ลงไปในถังได้เลยใช่ค่ะแล้วก็ตามด้วยไข่ตัวซานพี่ก็ใส่ไข่ตัวซานก่อนแล้วก็กวนให้เข้ากันเพื่อปรับสภาพน้ําให้น้ําเป็นกลางอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พี่ก็ใส่ผงแล้วก็ใส่ตัวอื่นแต่ผงก็คือจะละลายนิ่งผสมกาวใช่ะละลายนิ่งผสมกาบ ไอ้คำว่าละลายง่ายเนี่ยมันหมายความว่าเราไม่ต้องไปเขย่าแบบเดิมแล้วใช่บางบางทียสุตรเก่ามันต้องเหมือนเพื่อที่จะต้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้ต้องใช่มันต้องควยข้างนอกหรือว่าต้องเขย่าขวดอะไรเงี้ยถึงใส่อะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือใส่ละลายง่ายเลยตัวใหม่อ่ะสูตรใหม่อ่ะครับก็หมายความว่ามีความสะดวกสบายขึ้นใช่ใช้ง่ายขึ้นละลายได้ไวขึ้นใช่ค่ะเอาละครับนั่นคือวิธีการผสมของพี่หนิวพี่เหนิวครับเมื่อผสมแล้วเราก็ คงฉีดพ่นแบบสไตล์เดิมเลยแบบเดิมถูกไหมครับแบบเดิมเลยแบบเดิมแล้วอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมครับมันแตกใบอ่อนพอแตกมาเนี่ยเหมือนมันเป็นหางปลาทูงั้นมันจะแบบขยายเร็วมากเลยจะแผ่เร็วมากเลยแล้วใบก็จะใหญ่เขียวเข้มขึ้นเร็วอะไรเงี้ยมันขึ้นเข้มขึ้นอะไรเงี้ยเร็วขึ้นอเร็วขึ้นกว่าเดิมใช่เขาอวบขึ้น่ะคืออะไรของมันครับส่วนกานใบหญ่อะไรเงี้ยออกก้านใบอวบขึ้นใช่ไหมใบใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วกิ่งก้านสาขาลําต้นล่ะครับ ก็ใหญ่กว่าเดิมอ่ะสมบูรณ์กว่าเดิมค่ะสมบูรณ์กว awesome. ่าสุดเก่าดีกว่าค่ะครับก็ store, เร็วกว่านี่ในส่วนของเวอร์แพนอะมิโนกับไคโตซานนะครับแล้วก็พี่หนิวครับในฐานะที่วันนี้แบรนด์แอมบาสเดอร์นะครับของหญิงเกษตรปุ๋ยอินทรีย์ทางดินเวิร์กคลาสนะครับชนิดเม็ดนะครับของแบรนด์แอมบาสเดอร์เราวันนี้มาสวยงามเหลือเกินเธอเนี่ยมีปัญหาอยากจะถามพี่หนิวว่าได้ใช้ของเธอไหมนะครับทำอย่างไรเดี๋ยวเชิญครับ ค่ะอยากจะสอบถามพี่หนิวนะคะว่าเราเนี่ยได้ใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรด้วยนะคะเห็นว่าพี่หนิวซ้ำมาว่าเช่นนั้นนะคะแล้วก็หญิงอยากจะถามนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราได้ใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรสุดสุดดั้งเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยต้นของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะสภาพดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสภาพดินก็มีขี้ไสเดือนก็ดินเหมือนดีขึ้นรากห้าไม้ันก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนเหมือนสมบูรณ์นะเนาะดินนิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ พอมาใช้สูตรใหม่ก็ดีขึ้นไปฝาน,นั้นอีกค่ะโอ้โหนี่ขนาดผู้หญิงยังวม่ละลายเรนะ็เวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงมองว่าพี่หนิวค่ะด้วยความที่เขารู้สึกว่าสูตรเก่าว่าดีแล้วนะแต่สูตรใหม่เนี่ยมันดียิ่งขึ้นเขาอยากจะพูดอยากจะบอกเลยนะคะก็คือสูตรใหม่เนี่ยก็คือยังไงคะพี่หนิวละลายเร็วขึ้นใช่นะคะแล้วหลังจากที่ใช้ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาเนี่ยจนถึงช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่าดินมันเป็นยังไงบ้างขึ้นคะพี่ ดินมันเหมือนฟูขึ้นนิ่มขึ้นสภาพดินไม่เสียจะมีขี้ไสเดือนเยอะขึ้นจากที่ดีอยู่แล้วก็ดินมันฟูขึ้นไสเดือนมันเยอะขึ้นนั่นหมายถึงว่าพวกอากาศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทําให้ดินเราดีขึ้นพอดีขึ้นมันก็จะไปสู่ถึงรากลําต้นแล้วก็ใบแล้วก็ผลในที่สุดเลยใช่ไหมคะพี่หนิวใช่ะะนะคะแล้วมีความรู้สึกว่าประทับใจยังไงบ้างกระปุ๋ยสูตรใหม่หญิงเกษตรประทับใจตรง ทำให้ดินดีต้นไม้สมบูรณ์ขึ้นดีมั่นใจขึ้นไหมมั่นใจขึ้นว่าถ้าา,า,ถาใช้แล้วมันต้องให้ผลดีขึ้นตอบแทนดีขึ้นแน่นอนอด้วยความมั่นใจในหญิงเกษตรเลยไ่สเสุดมากคพี่หนิวครับกลับมาที่ว่าเมื่อสามเกลือใช้พร้อมกันแล้วเนี่ยปีนี้คาดว่าผลผลิตเนี่ยทุกทีสองร้อยกว่าต้นเนี่ยพี่หนิวเนี่ยได้ผลผลิตสักกี่ตันกี่กิโลกันครับในอดีตที่ผ่านมาที่ใช้สูตรดั้งเดิม ปีที่แล้วเนาะได้ไป10กว่าตัน10ก,ก,กว่าตันจากปีที่แล้ว10กว่าตันปีนี้ครับ2567บํารบำุงมันโดยตลอดเนี่ยก็จะไปออกปีหน้าถูกไหมครับคปีหน้าพี่หนิวคาดว่าจากการที่เราบำรุงอย่างเนี้ยนะครับแบบที่เรียกว่าใช้สูตรใหม่ร่วมดวยนะครับเพิ่มเติมมาเนี่ยจะก,กี่ตันครับ20ขึ้น <20 S 2> ไหมคะเอา20ขึ้นก่อนค่ะแล้วกันค่ะ ท่านครับเพิ่มขึ้นแล้วกันค่ะ,คะไม่กล้าพูดแรงเพราะว่ากลัวชาวบ้านแถวนี้จะมาขอยืมเงินนะครับ <laughs> เลยว่าบอกไว้ว่า20ตันเห็นเนจากปีที่แล้ว10ตันนั่นใช้คู่หูสูตรเดิมนะครับแต่เมื่อรวมกันแล้วนะครับปีนี้ทั้งนวตัตก,กรรมใหม่3 c มเคลิเวอร์แพนเธอบอกว่ามังคุด200กว่าต้น20ตนันเห็นเห็นและจะมาติดตามดูกันว่าสิ่งที่เธอมั่นใจนั้นและตอบไปว่าสูตรใหม่ที่เรียกกันว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ 20ตัน <c oughs> แน่นอน <c oughs> เพื่อนักการเกษตรครับที่สําคัญครับเวลาที่เราทําอะไรนะครับที่เป็นของใหม่แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรอ,อย่างจริงจังซึ่งเป็นของแท้ก็มักจะมีผู้ที่ติดตามมาแล้วก็ทําเรียนแบบนะครับแต่ที่สําคัญครับผู้ที่เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของหญิงเกษตรเธอจะมาบอกว่าของแท้เป็นอย่างไรของเทียมเป็นอย่างไรเรียงเช่นครับ ของแท้ต้องชื่อตราหญิงเกษตรเท่านั้นนะคะไม่มีแบรนด์เขื่อญาตินะคะคนนั้นคนนี้เกษตรไม่มีนะคะต้องหญิงเกษตรเท่านั้นและที่สําคัญนะคะอย่าลืมดูโลโก้ด้วยเป็นรูปผู้หญิงนะคะใส่มงกุฎซึ่งหมายถึงเขาเป็นผู้หญิงที่มีชัยชนะในเรื่องของการทําการเกษตรนะคะและที่สําคัญต้องมีรูปหญิงที่ดีการด้วยฝากเอาไว้ด้วยนะคะสําหรับปุ๋ยดีๆนะคะเพื่อความยั่งยืนทางการเกษตรเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มผลผลิตยั่งยืนด้วยนะคะกับ ปุย๋ยหญิงเกษตรค่ะโอ้โหนั่นคือพลังของแบรนด์แอมสเตเดอร์ครับที่จะทําให้กระเทือนเรือนลั่นด้านการเกษตรอินทรีย์ทั่วประเทศไทยพลังใจอย่างนี้ครับดีๆกับนวัตรกรรมใหม่3เกลอือเวอร์แพนวันนี้มิสเตอร์เกษตรและแบรนด์แอมบเสเดอร์ครับขออนุญาตลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าของสวนผู้มีความมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์วันนี้เราติดตามแค่นี้โอกาสหน้าเราจะไปติดตามทุกสวนที่ใช้3เกลอือนวัตรกรรมใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ วอร์พลังหญิง,ง,งกเกษตรใช้ง่ายละลายไ<ห>ว,หวเห็นผลทันใจเย้ <ใจ S 2>